ทาต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะน,นี่คือรายการส่องธรรมและดิฉันรัตมณีกังวันไกลค่ะวันนี้เรายังคงออกเดินทางไปตามวัดต่างๆเพื่อที่จะนําเรื่องราวดีๆมานําเสนอให้กับท่านผู้ชมค่ะแต่สิ่งดีๆที่เรานําเสนอแน่นอนที่สุดก็คือในทุกๆช่วงนั้นเราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของแต่ละวัดที่รายการของเราเคยนําเสนอเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะขอความสุขความสวัสดี จงมีกับผู้รับชมรับฟังในรายการทุกๆท่านวันนี้จะพูดถึงเรื่องอ่อนน้อมท่อกายจิตใจสุภาพซึมซาบใจชนทุกคนสรรเสริญกระด้างถือดีม,มิมีจําเริญน,น่ารักเหลือเกินอ่อนน้อมท่อมตนนั้นเด็กต้องอ่อนน้อมท่อมตนเพราะยังต้องเดินตามทางผู้ใหญ่อยู่นั้นกติธรรมข้อนี้มีมาใน สาธุนรธรรมว่าเดินตามทางคนดีที่อยู่หน้ามือที่เลี้ยงเรามาจงอย่าเผาอย่าทำร้ายพวกพ้องมิตรของเราคนโง่เขลาไร้สติยาริตามเพราะนั้นก็อยากให้ลูกลูกทุกคนทั้งวัดจากแก้วแล้วก็ที่อื่นว่าหนึ่งเราจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตสอง ต้องคิดสร้างสรรค์คิดให้เป็นประโยชน์สิ่งไม่เป็นประโยชน์จะคิดบางคนคิดแล้วก็ทําให้สุขภาพจิตไม่ดีที่เขาพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าเป็นบ้าอย่างนั้นก็มีคิดสร้างสรรค์แล้วก็ให้เราทุกคนรู้จักแบ่งปันและเมื่อเรายัางเป็นเด็กนะเมื่อ,อยังเด็กเล็กน้อยค่อยศึกษาสร้างปัญญาให้มากเป็นรากฐาน เป็นสเสบียงเลี้ยงตนไปจนนานตลอดการสันตินิรันดรนท่าน,นเด็กต้องเรียนหนังสือก่อนเพราะยังต้องขอพ่อแม่ใช้ขอพ่อแม่กินอยู่ยังทํามากินไม่ได้ก็จะต้องพึ่งพ่อแม่ก่อนแต่ที่พึ่งสำคัญที่สุดคือตัวเองตรงนี้สำคัญคนเรากินคนเดียวไม่มีความสุขการเกิดมาเป็นผู้ให้เนี่ยบ่งบอกอนาคต ตายไปแล้วเกิดใหม่จะเกิดมาในตระกูลที่มั่งมีสีสุขเพราะให้ทานแบ่งปันแล้วคนรักษาศีลก็เกิดมาจะมีผิวพรรณสดสวยงดงามไม่วิกลไม่วิการนะเมื่อวานเนี่ยดูทางทีวีเป็นนักร้องเกิดมาแขนขาดขาขาดแต่ไปใส่แขนเทียมใส่ขาเทียมแล้วก็มาร้องเพลง พัฒนาตัวเองว่างั้นจะไม่จะเห็นว่าตัวเองขาดขาดแล้วว่าทำอะไรไม่ได้รู้สึกว่าไม่เหมาะสมเราต้องช่วยตัวเองก่อนหนึ่งช่วยตั้งใจเรียนให้มีความรู้สองทำอะไรได้ให้เกิดประโยชน์บบกับครอบครัวพ่อแม่ก็ทำทำทุกอย่างไม่ได้นึกละอายแก่ใจไม่อายใครไม่น้อยเนื้อต่ำใจยิ่งทำให้คิดสร้างสรรค์ตัวเองมากขึ้นก็ทำประโยชน์ทางเงินหาทองได้ตลอดมาเนี่ย ฉะนั้นเราต้องรู้จักแบ่งปันถ้าเราให้ชาติหน้าเราสบายเรารักษาศีลชาติหน้าเราจะมีผิวพรรณวัน,วนดีรูปร่างดีไม่วิคนณไม่มิการ,ร,รแล้วเจริญภาวนานั่งสมาธิภาวนาเราก็จะมีสติปัญญานั้นถ้าเราเกิดมาชาติใดก็แล้วแต่มีความร่ำรวยมีผิวพรรณวัน,วนดี ไม่มีคนมีการแล้วก็มีสติปัญญานี่ก็สุดยอดของมนุษย์แล้วนะจะอ,อะไรอีกแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วมีการศึกษาดีมีสติปัญญาดีเนี่ยแล้วก็ข้อสุดท้ายก็ให้ยึดมั่นกตัญญูกตัญญูแม้กับต้นไม้สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ต้องกตัญญูเหมือนอย่างบ้านเรือนเราเนี่ยเราสร้างมาอาศัยที่กินหลับนอนกันแดดกันฝนเนี่ย เราก็ตันอยู่ต่อบ้านเรือนของเราตรงไหนมันผุพังเราก็ต้องซ่อมแซมเรียรีบซ่อมแซมให้ดีเพราะเราอาศัยเป็นที่พักที่อยู่ที่หลับที่นอนเนี่ยเราต้องคิดบ้างแต่นี่เราไม่ค่อยได้คิดฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ดูรายการนี้ที่ท่านได้นำข้าวสารอาหารแห้งมามาไวไวของกินของใช้ต่างๆพร้อมทั้งเสื้อผ้าพ,พร้อท่อนสบาย มามอบให้วัดสักแก้วสงเคราะห์เด็กกำพรายากจนเป็นการต่ออายุให้กับเด็กกำพรายากจนเป็นการเติมเต็มให้กับเด็กกำพรายากจนเป็นการเป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กกำพรายากจนได้เอาเป็นแบบอย่างเป็นต้นเป็นต้นเป็นแบบอย่างก็ขออนโมทนากับทุกท่านขอให้ทุกท่านหมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัยมีกินมีใช้ทุกภพทุกชาติ ร่ำรวยทุกภพทุกชาติมีสติปัญญาดีทุกพบทุกชาติมีสุขภาพแข็งแรงทุกพบทุกชาติบุญกุศลที่ท่านผู้รับชมรับฟังได้ถวายทานรักษาศีลปฏิบัติธรรมขอให้มีสติปัญญาเลิศล้ำรู้แจ้งเห็นจริงในพระสัจธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจนถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันขอเจริญพร ใช้วันหยุดยังมีคุณค่าค่ะและรายการส่องธรรมนั้นจะรู้สึกดีเป็นเกียรติทุกครั้งค่ะที่ท่านผู้ชมนั้นได้มีโอกาสเดินทางไปตามที่ต่างๆด้วยการแนะนำของรายการเราขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมย้อนหลังในทุกๆช่องทางวันนี้รัฐตณีกังวันไกลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ